สวัสดีค่ะ อ่า วันนี้ก็จะให้เพื่อนๆดูพระพันวษานะคะ นี่วันก่อนที่ซื้อมานี่มีแค่สามใบนะคะ มีใบนี้ ใบนี้แล้วก็ใบนี้ ส่วนใบนี้นี่ค่ะเขาเพิ่งเกิดใหม่มา นี่ แต่เคยเห็นพระพันวษาของคนอื่นเขาจะมีสีเขียวด้วยนะคะ แต่อันนี้ของจุ๋มนี่คือแดงทั้งใบเลยค่ะ ทุกใบเลย เนี่ยค่ะ ตอนแรกเข้าใจว่าเอหรือว่าจะเป็น นาง นางอะไรสักอย่างหนึ่ง นางกุสุมาหรือเปล่า หรืออะไรสักอย่างนี่เนี่ยค่ะ ที่เขาแบบแดงทั้งใบอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าคนขายบอกว่าเขาชื่อพระพันวษาค่ะ เอเนี่ยค่ะ ตอนเขาเกิดมาก็เป็นสีแดงทั้งทั้งใบแบบนี้เลยนะคะ มันก็จะมีจุดๆขาวๆแดงๆค่ะ นี่เป็นต้นที่จุ๋มชอบมากเลย พระพันวษา ตอนนี้มีสี่ใบแล้วค่ะ เอ๊ะไม่รู้เมื่อไหร่จะมีใบที่ห้าโผล่มานะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ซื้อเมื่อวันที่สิบเก้านะคะ สิบเก้า กันยายน แล้วก็โตไวนะคะ พอซื้อมาตอนนั้นมีแค่สามใบ พออยู่ไปประมาณสัก น่าจะประมาณสิบวันเนี้ยค่ะ เนี่ยเขาก็เริ่มแทงหลอดของใบนี้มานะคะ แล้วก็ประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งอะค่ะ เขาก็แผ่ใบ แล้วก็ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ สวยมากเลย ก้าน ก้านของเขานะคะ จะสี สีออก สีเปลือกมังคุดนะคะ สีออกแดงแดงคล้ำคล้ำหน่อยค่ะ นี่ สวยนะคะ พระพันวษา สีแดงดี นี่ค่ะ นี่ก้านเขาก็ไม่สูงมากเท่าไหร่นะคะ ไม่สูงมากเท่าไหร่